คนที่ทำจุดอะทำทำไมอะ หึ จะถามว่าเราอายุเท่าไหร่ ก็เข้าวิกิพีเดียสิ คอนเทนต์วันนี้ก็คือคุยกับทุกคนแก้เบื่อ เพราะว่าต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำ ต้องใช้เวลาทำใจมากๆเลยอะ อะไรที่ไม่อยากทำ เช่นล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน แล้วมันก็มีอย่างอื่นอีกตั้งร้อยกว่าอย่างอะ อย่างเช่นแกะของอย่างเงี้ย ไม่อยากทำ ออกไปเดินเล่นบ้าง เช่นที่ไหนอะ กุฏิเหรอ หรือศาลา หรือเมรุ คนที่ทำจุดอะทำทำไมอะ หึ คนไทยติดเชื้อเท่าไหร่แล้วครับ เอ้า ถามประยุทธ์สิ ใครรู้ตอบเขาหน่อยสิ วันนี้ดูไม่น่ารักเลย ใช่ หน้าหรือเสื้อดำกว่ากัน เอ้า ก็เทียบดูสิ สั่งของกีวี่สั่งทางไหน เอ้า ไปดูในคอมเมนต์นะ บอกไปหลายรอบละ